สวัสดีครับวันนี้ผมมีคําถามในใจและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีคาถามในใจเช่นเดียวกันซึ่งคําถามในวันนี้ที่เราอยากจะทราบคําตอบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก3ามสี่คถามคำถามที่1ก็คือผู้นํายอดเยี่ยมเป็นอย่างไรคําถามที่2คือผู้นํายอดแย่เป็นอย่างไรอยากรู้กันใช่ไหมครับว่าผู้นายอดเยี่ยมและผู้นํายอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไรนอกจากนี้คําถามที่3ามคือผู้ตามที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างไรและผู้ตามที่ยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไรเราทํางานอยู่ในองค์การต่างๆหน่วยงานต่างๆเราย่อมที่จะเป็นผู้นําและผู้ตาม นะครับในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูกันสิครับว่าหลายๆคนเขาคิดกันอย่างไรในเรื่องนี้ไปกันเลย ต้องขับรถออกไปหาคําตอบสัหน่อยแล้วว่าผู้นํายอดเยี่ยมกับผู้นํายอดแย่เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงผู้ตามยอดเยี่ยมผู้ตามยอดแย่มีลักษณะเป็นอย่างไร โอเคผมเชื่อแล้วว่าเราจะเจอคำตอบกันที่นี่แน่นอนนะครับลองไปหาคำตอบกันดูผมว่าที่นี่แหละเด็ดสุดละคณะรัฐประศาสนศาสตร์นี่ได้ <c oughs> ตามทัศนคติของของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่า,าน่าจะต้องเป็นคนที่เก่งจริงๆเก่ง,งในที่นี้คือไม่ใช่เก่งแค่ง,งานค่ะเก่งทงั้งเก่งการพูดเก่งการ,ก,ารกระทําแล้วก็สิ่งที่เขาทําออกมาเนี่ยคือเราเห็นเห็นภาพแล้วว่าเขาเยี่ยมจริงๆตามตามความคิดเราสามารถแบบควบคุมกํากับดูแลพวกเราได้โดยที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าใครรุ่นน้องถามหรือว่าลูกน้องถามอะไรเราก็ ไม่ได้ไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะแล้วก็ที่ดีพอส่วนในทัศนคติของผู้นํายอดแย่นะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะตรงกันข้ามกันเลยกับผู้นำผู้นำยอดยอดเยี่ยมคือทําพูดคิดไม่ได้อย่างที่เขาพูดมาค่ะผู้นํายอดเยี่ยมสําหรับผมนะครับผมก็คิดว่าผู้นําคนนั้นต้องต้องรู้ก่อนว่าลูกน้องนะหรือผู้ใต้บังคับบัญชา มีความสามารถอะไรบ้างทําอะไรได้บ้างแล้วก็ในการทํางานเนี่ยก็ต้องเดินไปพร้อมๆกันพร้อมที่จะแนะนําเราไปด้วยแล้วก็พร้อมทํางานกับเราไปด้วยครับและในส่วนของผู้นําที่ยอดแย่ก็คือ,อ,อได้มาจากระบบอุปถัมภ์ที่ไม่รู้ทํางานนั้นไม่เป็นเลยแล้วก็ได้มาอยู่ในตําแหน่งผู้นําแล้วก็ได้แต่สั่งงานได้รับคําสั่งมาจากผู้บัญชาข้างบนอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาสั่งลูกน้องต่อทั้งที่ตัวเองทําอะไรไม่เป็นเลยให้คําแนะนําอะไรก็ไม่ได้ครับผู้นําที่ดีเนี่ยต้องมีความกล้าหาญครับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะทําความดีกล้าที่จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้ตามในเรื่องของคุณธรรมและความดีงามและความซื่อสัตย์และที่สําคัญครับต้องสามารถที่จะควบคุมแล้วก็กํากับดูแลลูกน้องหรือผู้ตามเนี่ยให้สามารถกระทําความดีและมีความซื่อสัตย์ตามผู้นําได้ครับฉันคิดว่าการ การที่มีผู้นําและผู้ตามที่ดีอ่ะมันเป็นปัจจัยหลักในการดําเนินงานนะคะซึ่งถ้าหากว่าผู้นําเป็นผู้นําที่ดีนะคะก็จะสามารถบริหารงานได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมาภาพภิบาลของหน่วยงานนะคะซึ่งที่จะเป็นการตั้งเป้าหมายวิสัยทัศน์กิจของหน่วยงานเนี่ยได้อย่างบรรลุเป้าหมายแต่ถ้าตราบใดที่มีลูกน้องที่ดีมีผู้นําที่ดีหน่วยงานนั้นก็ย่อมประสบความสาเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับผู้นําที่ดีนะครับต้องมีการตัดสินใจที่ดีครับ การตัดสินใจที่ดีเนี่ยจะมาอย่างไงก็ต้องมาจากความรู้ความสามารถที่มีความสามารถหลากหลายแล้วก็ความรอบรู้ในองค์กรทุกอย่างนะครับเพื่อนําไปสู่การกําหนดเป้าหมายที่เหมาะสมได้ครับสหรับการที่เป็นผู้นําที่ดีนะครับ <c oughs> ในทัศนคติหรือความคิดของผมการเป็นผู้นําของบริษัทอะไรนี้ฮะเราไม่ไม่สมควรที่จะมุ่งหวังหรือว่า ทําตามนโยบายของบริษัทอย่างเดียวที่ไปถึงจุดปุ่งหมายของบริษัทเราควรคิดถึงสภาพหรือว่าจิตใจของลูกน้องด้วยคือว่า <c oughs> ไม่ใช่เราจะเอาแต่จุดผลประโยชน์หรือจุดสูงสุดที่บริษัทต้องการเราคงต้องการต้องดูที่พวกลูกน้องว่าเขามีความสามารถหรือศักยภาพขนาดไหน อย่างเช่นถ้าเกิดเราเจอลูกน้องที่มีศักยภาพที่ที่น้อยเราก็ควรจะพัฒนาแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอลูกน้องที่มีความสามารถดีเราก็ควรส่งเสริมผู้นําที่ดีหรือผู้นําที่ยอดเยี่ยมในความรู้สึกของผมนะครับคือผู้นําที่พร้อมเดินไปกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องนะครับพร้อมที่จะเข้าใจพร้อมที่จะลุยงานพร้อมที่จะรับผิดชอบร่วมกันนะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่ในเนื้องานในหน้าที่การงานหรือ ที่ทํางานเท่านั้นยังประกอบด้วยเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ผู้นําที่ดีเนี่ยมักพร้อมที่จะเข้าใจพร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะใส่ใจกับผู้ใตบ้บังคับบัญชาหรือลูกน้องเสมอครับผมผู้ตามที่ ที่ดีสำหรับในความคิดของดิฉันนะคะส่วนใหญ่ก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เข้าเข้าใจเข้าใจในการทำงานด้วยกันแล้วก็มามาจูนในเรื่องของการาปฏิบัติงานร่วมกันนะคะคือผู้ตามที่ดีส่วนผู้ตามที่ไม่ดีนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของอคุยกันไม่รู้เรื่องบอกบอกบอกพวกเขาแล้วเขาก็อาจจะ เหมือนมีความขัดแย้งมนทัศนคติไม่ดีพวกนี้ก็จะคุยคุยกันยากหน่อยอะค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะทำร่วมมือกันมากกว่าเลยต้องเหมือนต้องคอยออบีฟคุยกันตลอดเวลาในเรื่องของการทำงานค่ะในความคิดเห็นของดิฉันนะคะลูกน้องหรือผู้ตามที่เจ๊งสุดหรือยอดเยี่ยมน,นะคะก็คือว่าลูกน้องที่ ฟังคาสั่งของเจ้านายนะคะแล้วก็นําไปปฏิบัติถ้าเกิดระหว่างทางที่ปฏิบัติเนี่ยติดคาดมีปัญหากลับเข้ามาปรึกษาหรหรือขอคาแนะนานะคะแล้วก็เดินไปด้วยกันอันนี้จะเป็นลูกน้องที่เจ๋งฟุดๆเลยค่ะลูกน้องอย่างนี้แหละค่ะเป็นลูกน้องที่ฝ่ฝันอยากให้มีเยอะๆนะปัจจุบันนี้ก็มีลูกน้องที่ทําได้อย่างนี้อยู่หลายคนแต่ลูกน้องที่ทําให ลำบากใจมากๆเซ็งสุดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นลูกน้องที่เหมือนตรงกันข้ามค่ะเนี่ยค่ะสั่งงานไปรับปากแต่ไม่ทำบ้างละหรือทำแล้วติดขัดก็โยนงานให้คนอื่นบ้างละหรือไปพูดรับหลังกับเพื่อนๆในกลุ่มว่าสั่งอะไรไม่รู้สั่งงานอะไรไม่รู้เรื่องทำไม่ได้แต่ไม่มาปรึกษาเราอย่างเนี้ยค่ะใช้ไม่ได้เลยค่ะลูกน้องพวกนี้ทำงานด้วยแล้วปวดหัวเครียดมากเลยค่ะสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีนะครับ จริงๆแล้วเราไม่จําเป็นจะต้องตามอย่างเดียวควรจะมีการเสนอความคิดเห็นร่วมกันทํางานช่วยๆกันในมุมมองของผมนะฮะคำว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจริงๆแล้วสามารถเสนอความคิดเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วเราค่อยมาคุยกันว่ามันมีความสมเหตุสมผลมากน้อยขนาดไหนผู้ตามที่มีลักษณะยอดเยี่ยมนี่ก็คือ,อผู้ตามที่มีความรับผิดชอบนะคะตรงต่อเวลานะคะแล้วก็ใส่ใจในงาน ผู้ตามที่ยอดแย่ก็คือผู้ตามที่ทำตามใจตัวเองไม่รักษาเวลางานนะคะเอาเวลางานนอกมาทำในทำในงานของตัวเองะคะ่ะผู้นำยอดเยี่ยมเนี่ยหมายถึงผู้นำที่มีความเสียสละนะครับอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับแล้วก็มีการมององคอ์กรเนี่ยนะครับในมุมกว้างนะครับแล้วก็อาศัยการมีส่วนร่วมของ ทีมงานนะครับรักษาน้ําใจของทีมงานนะครับแล้วก็มองทีมงานเนี่ยเป็นเพื่อร่วมง,งานนะครับแล้วก็จัดทรัพยากรสภาพกาลังอะไรต่างๆเนี่ยให้กับทีมงานอย่าง,อางรอบด้านให้เขามีทรัพยากรที่เพียงพอต่อการทํางานให้เราครับลูกน้องที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับสำหรับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวดีกว่านะครับอาจจะไม่ตาม่างยิงตามตําราอะไรเลยเนี่ยนะครับก็คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบลูกน้องที่เวลาสั่ง10แล้วได้ร้อยสั่งร้อยแล้วได้พันอะไรอย่างเงี้ยครับคือ ทำอะไรให้มากกว่าที่เราสั่งการลงไปอะครับนะครับอาจจะไปหาข้อมูลหาอะไรมาแล้วมีปัญหาอะไรค่อยเอามาดูกันเอามาเสนอเนี่ยจะชอบมากเลยถ้าเป็นผู้ตามแบบนี้นะครับคงจะทราบคําตอบกันแล้วใช่ไหมครับว่าผู้นํายอดเยี่ยมผู้นํายอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไรและผู้ตามยอดเยี่ยมผู้ตามยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไรถ้าชอบวิดีโอตัวนี้ของพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับ s u b s c r i b e เข้ามานะครับ s u b s c r i b e ไปที่ GSPA NIDA Channel แล้วพบกันใหม่ครับ